ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ เมื่อวันที่แล้วนะครับ ผมไปไล่ล่าตามหานะครับ เจ้า สายน้ำนะครับสายน้ำแห่งนภานะครับ เจ้าเรโคซ่านั่นเองนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด4ซองครับ นะครับ ไม่ได้ว่าหายากหรือว่าหาไม่ได้นะครับ เขาขายเป็นกล่องครับ <laughs> แต่มีตังค์แค่นี้ครับ200 บาทนะครับ ผมไปซื้อมาครับ4ซองมาลุ้นกันเล่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ อย่างที่บอกนะครับก็คือ สะสมนะสะสมค่อยๆสะสมไปนะครับ ไม่ใช่มือโปรครับ ไม่ได้มีตังค์เยอะนะนะครับ มาดูกันมาช่วยลุ้นกันครับว่า4ซองเนี่ย <laughs> จะเจออะไรโหดๆหรือเปล่านะครับ ผมแต่ว่าก่อนอื่นครับ วันนี้เรามีกล่องที่ค้างคากันอยู่นะครับ อันนี้นะครับมาจากในเน็ตนะ นะครับ มาจากในเน็ตครับโอ้เดี๋ยวเก็บฉากกันครับฉากผมจะล้มครับ อุตส่าห์เอาฉากสีทองๆมานะครับเผื่อจะเปิดเจอนะครับการ์ด rare ๆนะ ระดับ UR ใช่ไหม นะครับ ระดับ Ultra Rare นะครับผมเอาแล้วครับ ขออนุญาตนะครับ ทำการ เปิดกล่องนะครับ อันนี้มาจากในเน็ตนะครับ ไม่บอกชื่อร้านนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าดีไม่ดีอย่างไรนะ โอ้โหโยนไปเลยครับกล่องโอ้โห เฮ้ยแพ็คดีครับ มี bubble มาให้ด้วยนะ โอ้โห โอเคเลยครับร้านนี้ นี่ครับ โอ้โหมีอะไรด้วยครับ Thank you for your order นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันนี้น่าจะเป็นตัว เขาเรียกว่า ตัว basic นะใช่ไหมนะครับอุ้ยผมไปกดอะไรมาครับเนี่ย ตอนกดเนี่ยนะครับ ไม่ได้ดูอะไรเลยครับ เฮ้ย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 โอ้มิวครับผม โอ้เป็นมิวนะครับ การ์ดมิวทู GX ใช่ไหมราคาเนี่ยนะครับ น่าจะประมาณร้อยเท่าไหร่วะ180เหรอ หรือว่า199อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ เอาละครับ วันที่ผลิตนะปี 2019 นะครับ เอาละครับ มี QR code ให้อย่างดีนะ น่าจะเป็นของแท้นะครับเพื่อนๆ ไม่น่าจะปลอมกันหรอกเนาะ เพราะว่าระดับนี้แล้วนะครับ ผู้จัดจำหน่ายนะครับผมสุขุมวิทพระโขนงคลองเตยนะ โอ้โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ในกล่องนี้นะครับจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ มันน่าจะมีการ์ดที่เขาแจ้งมาให้ทราบอยู่แล้วเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้างใช่ไหม นะครับ ก็จะเป็นบัตร damage 25 อันนะครับ เหรียญโอพิษไฟใหม่อะไร 2 อันนะครับ ป้าย GX 1 อันนะครับจำนวน 1 แผ่นนะครับ แล้วก็แผ่นอธิบายในเกมด้วยนะครับนะครับ สำหรับการ์ด 60 ใบ 1 ชุด เหรอ ไอ้นี่ในนี้มี 60 ใบเหรอครับเพื่อนๆผมก็ไม่เคยเปิดดูนะครับผม น่าจะเป็น เซตที่เอาไปเล่นได้เลยใช่ไหมนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ไม่รู้นะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ผมก็ ใช้ความรู้ความสามารถต่างๆ นานาเนี่ยครับ มาจาก พี่ๆนะครับน้องๆเพื่อนๆนะครับที่บอกเก่าๆกันมานะครับไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะครับอย่างที่บอกนะครับ อยากได้อยากมีอยาก ทำก็ทำเลยนะนะครับขอแกะเบาๆก่อนนะกล่องมันขาดนะ เอ้ยมาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับขออนุญาตนะครับช้าๆนิดนึงอย่าขาดนะจ๊ะ กาวนี่สุดยอดครับแน่นปึ๊กครับขาดจนได้ครับโอ้โห เอาละครับมาดูครับข้างในอู้หูมีแผ่นอธิบายวิธีการเล่นด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับ มีอะไรวะเนี่ย10 10 10นี่คืออะไร มันคืออะไรครับเพื่อนๆใครรู้ช่วยบอกทีครับ10 10 10 50เอาไว้ทำอะไรครับมีการ์ด GX คือการ์ดใบนี้ใช่ไหม นะครับมีอะไรบ้างยังไม่รู้ครับเดี๋ยวไปแอบดูชาวบ้านเขาแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังครับนี่ครับ มี คำแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นนะครับโอ้นี่ครับมีอย่างดีเลยครับปึ๊บอันนี้น่าจะเป็นด้านหลังน่าจะเป็นกระดานหรือเปล่าครับ มีกระดานให้เราสู้หรือเปล่าโอ้โห เฮ้ยดีครับดีผมจะได้ศึกษานะนะครับจากในบล็อกนี้เลยนะเป็นบล็อกแรกที่ผมซื้อมานะครับแต่คราวนี้เนี่ย ตัวการ์ดเนี่ยน่าจะแท้นะ ดูจาก balance ของตัว การ์ดนะครับ โอ้โหมีมิวด้วยครับนี่ครับ มิวทู GX ครับอย่างเท่ครับนี่ก็คือได้ไปเลยใช่ไหมไม่ต้องลุ้นอะไรใช่ไหมครับ ในระดับไหนเนี่ยนะครับ A เหรอครับ A เฉยๆเหรอมันคืออะไรวะ ไม่ใช่การ์ดที่เขาไว้สะสมกันใช่ไหมครับอันนี้คือการ์ดไว้เล่นได้เลยนะนะครับข้างในมีอะไรบ้างไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูกันวันหลังนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเปิดดูในวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ตัวที่อยู่ในกล่องสุ่มเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นของแท้แน่นอนครับเพราะว่าเจ้าตัวมิวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็แท้แล้วนะผมว่าดูจากตัวการ์ดแล้วนะครับ มันไม่น่าจะ ดูยากกันเกินไปนะโอ้โหห่อมาดีมากครับโอ้โหหลายชั้นมากเลยครับ โอเค ห่อฟอยล์มาให้อย่างดีเลยครับ แกะต่อครับ ก็เดี๋ยวผมรวบรวมคลิปวิดีโอไปให้นะครับผมว่ามันมีอย่างไรบ้างนะครับโอ้ย ตัวใบนี้ครับ ลูเกียนะ เฮ้ย น่าจะของแท้นะครับถ้าเทียบกับ ที่ไปซื้อมาครับของแท้แน่นอนครับเพื่อนๆนะ นะครับ ในนี้ก็มีบอกละเอียดพอสมควรเลยนะครับ มีวันที่ผลิตด้วยนะครับ มีเลขผลิตด้วยนะครับ ที่ข้างในนะ เฮ้ยน่าจะโอเคนะ น่าจะโอเคนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้างในนี้นะ นะครับ ของแท้ก็ยังตีกาที่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่เลยนะ ของแท้ๆที่ซื้อมานะครับเนี่ยครับ มีตีขาดบ้างเลือนลางบ้างนะ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สั่งมาจากในเน็ตนะ แต่ดูมันจะแบนๆยังไงพี่กลไม่รู้นะครับ เก๊กคงง่าครับตัวนี้ นะครับเขาน่าจะไม่ได้รีแพ็คแน่นอนครับ เพราะว่าเขาคงไม่เอาเวลาไปเสียเวลาอย่างนี้แล้วครับ เพราะว่าทำธุรกิจนะ แต่ก็ในคอมเมนต์ต่างๆ ก็ดูดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมรวม เอาละครับผมมันมีตัวเก๊กโคงานนะครับ ทั้งหมดคือซันมูนนะครับ ตัวนี้เป็นเงาอำพรางนะครับ ตัวนี้เป็นซันมูนเทพเวหาครับ ตัวนี้เป็นซันมูนเงาอำพรางเหมือนกันนะ แล้วก็ได้ ซันมูนนะครับปลุกตำนานนะครับหน้าปกลูเกียมานะครับ แล้วก็มี ซันมูนปลุกตำนานเหมือนกันครับ เป็นตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ เอาละครับ ส่วนเจ้าซันมูนกับสายน้ำแห่งนภาเนี่ยนะครับ จะต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะ ตัวของเรโคซ่านะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเจ้า ซันมูนนะครับของ หน้าปกเรโคซ่าตัวนี้ดูนะครับเอาละครับ เทพเวหานะครับเดี๋ยวผมขอดูด้านหลังการ์ดก่อนนะครับ ว่าจริงเท็จประการใดนะ โอ้โหสีนะครับ สีไม่น่าจะเพี้ยนนะ ดูจากตัว บอลแล้วนะครับ น่าจะโอเคนะผมว่า เอาละครับ สีขาวต้องอยู่ข้างบนหรือสีแดงต้องอยู่ข้างบนไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ เปิดถูกหรือเปล่าไม่รู้ครับ <laughs> กลับหัวอีกแล้วครับ รอบนี้ครับ โอ้โห มีการ์ดระดับ มันคือตัวอะไรครับเนี่ย โอ้โห แล้วทำไมกล้องผมไม่โฟกัสเลยครับ รอบนี้ มันเจอแสงสะท้อนเข้ามาเหรอครับ หรือว่าอย่างไรเอ่ย มาแล้วครับ โฟกัสแล้วครับ เป็นโอยูธรรมดานะครับ น่าจะเป็นยูธรรมดาเมโรเอต้าครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมั้งใช่ไหม โคโมรูครับ ก็เป็นสไตล์คล้ายๆกับรอบที่แล้วที่ผมจับมานะครับ เป็น ไหมพรมนะ <laughs> ตัวสีครับธรรมดาครับ ไม่มีอะไรนะครับพลังงานพื้นฐานอยู่ตรงนี้ครับ ผมดึงมาผิดอันนั่นเองนะครับ ผมเอาครับไม่เป็นไรครับ ได้พลังงานพื้นฐานของธาตุอะไรวะเนี่ยน้ำเหรอ ธาตุน้ำเหรอครับธาตุน้ำเป็นสัญลักษณ์นี้เหรอ นะครับอ่ะไปดูกันต่อครับนี่ครับ <laughs> คาราซาลิสนะครับผม เป็นการ์ดซีหมดเลยครับ ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยครับเอเรบูครับหมดแล้วนะครับเอ้ามีของแถมครับ นมโมโนอะโมโมครับคืออะไรวะ <laughs> โอ้เป็นเทรนเนอร์ครับนมโมโมนะครับ เอาละครับผม น่าจะอยู่อย่างนี้นะผมจับผิดไปนะครับผมต้องดึงใบหน้ามาแปะใช่ไหมนะครับมือใหม่สมัครเล่นนะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับผมไหนลองไปดูอะไรที่น่าสนนะครับ ตัวนี้เหรอซันมูนปลุกตำนาน นะครับที่เป็นตัว2ตัวนี้ใช่ไหม นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยแล้วครับมาลองลุ้นกันดูครับ ก็เปิดไม่เห็นมีอะไรให้ตื่นเต้นเลยครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม นะครับอ่ะมาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแต่สีมันเพี้ยนๆอยู่เหมือนกันนะสีเข้มอยู่นะครับ โอเค ครับก็ในซองปลุกตำนานนะครับไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นครับคนเลี้ยงโปเกมอนนะครับผมอ้าวพลังงานนะครับผมเป็นธาตุไฟฟ้านะครับแล้วก็ ปาเคตจะอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เวลโกนะครับ แล้วก็ฮิโรเดสนะนะโอ้โห รายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาค่อยไปลงกันนะครับโอ้เพื่อนๆทักทายมา ตั้งแต่หัววันเลยครับผมคาบูรุโมะครับอ่ะไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับ กล่องนี้นะครับอ่ะนะโอ้ผมมีพลังงานพื้นฐานมา2อันแล้วนะครับเนี่ยโอ้ขออนุญาตวางเรียงสวยๆงามๆก่อนนะครับรวมกับ เจ้า ซองของปิกาจูด้วยนะครับอุ้ยขออนุญาตมาตัดเจ้าซันมูนเงาอำพรางอันนี้ดีกว่านะครับ นะครับผมตัดไป2อันแล้วลองดูหน้าปกนี้บ้างนะครับผม ก็จากที่เช็คดูนะครับน่าจะเป็นของแท้นะครับผมเดี๋ยวเรามาตัดกันครับว่าเป็นอย่างไรครับอันนี้นะ เอาละครับมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าในซองนี้นะ โอ้หน้าปกเขาสวยมากเลยครับผมมีไคริวนะครับกับ ไอตัวนี้ชื่ออะไรนะผมลืมชื่อไปแล้วนะครับอ่ะมาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับพลิกเลย แฟบอุ้ย บาคูองครับผม <laughs> การ์ดอยู่ธรรมดานะไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับเฮ้ย มีวิงวิงครับเพื่อนๆข้างหลังมีวิงวิงครับลาชครับมาแล้วนะครับ โอ้โหเป็นการระดับ C ไปเลยครับโอ้โห common ธรรมดานะครับผม แล้วก็ขออนุญาตใกล้ๆอย่างนี้นะครับฮึบ เป็นมินิริวครับโอ้เป็นการระดับ C เหมือนกันครับ แล้วก็มาดูต่อครับว่าตัวต่อไปเป็นอะไรครับเฮ้ยมีวิงวิงจริงๆด้วยครับเพื่อนๆ เป็นพลังงานพื้นฐานครับของธาตุพืชใช่ไหมธาตุหญ้านะครับผม โอเคครับเยี่ยมเลยนะครับผมมี3ธาตุแล้วตอนนี้ โอ้น่าจะเริ่มเล่นได้แล้วครับเอาละครับมาดูครับว่าตัวนี้เนี่ยครับจะเป็นอะไรครับเห็นขอบเป็นสีเงินเงินมาแล้วนะ เป็นการ์ดระดับ RR ครับโอ้ยเป็น double rare ธรรมดานะครับผมก็มาดูครับว่าเป็นตัวอะไรนะแฟบโอ้โหมันคืออะไรวะ <laughs> ซึนเดนซึเดะนะครับคืออะไรวะเนี่ย มันการ์ดความสามารถ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแสง GX นะครับผมนี่นะครับ ซึเดซึเดซึเด <laughs> ซึนเดซึนเดะนะ GX นะครับโอเคครับผมเป็นการระดับ RR นะ ก็มีวิงวิงนะสวยงามนะครับใครช่วยบอกทีว่าตัวนี้มันทีเด็ดอะไรนะครับ Ultra Beat นะครับผมมันไว้ทำอะไรไม่รู้นะครับเป็นการ์ดพื้นฐานนะแต่เป็นระดับ RR นะครับผม ก็โอเคครับเก็บไว้สวยๆงามๆได้นะในตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นคอสม็อกใช่ไหมนะครับ คอสม็อกนะครับผม ดูจากรายละเอียดแล้วนะครับของน่าจะเป็นของแท้นะทั้งหมดนะครับผมก็โอเคนะครับอ่ะมีตัวดีมา1ตัวครับแต่ไม่รู้ว่า มันจะแรหรือเปล่านะ นะครับถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับอ่ะวางโชว์ไปก่อนครับลื่นถลายไปครับ <laughs> อยู่ในโหมด slope ครับผมเอียงเหลือเกินนะครับ เอาละครับมาดูหน้าปกลูเกียกันสักหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าซันมูปลุกตำนานเหมือนกันครับปลุกตำนานครับรอบนี้แต่ว่าคนละหน้าปกนะครับ โอเคครับมาดูกัน สนุกดีนะครับบางทีมันแหมมันได้สุ่มนะมันได้ลุ้นนะครับผม อารมณ์เหมือนสุ่มลูกแก้วสุ่มกล่องอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูกันครับว่าตรงนี้จะเป็นอะไรว้าวเปิดเข้ามาครับ กลับหัวครับผมพลังงานพื้นฐานครับนี่ครับ เป็นธาตุอะไรเนี่ยครับเหล็กหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะเฮ้ยมันเป็นธาตุอะไรวะ โอ้แต่รายละเอียดเขาสวยมากเลยครับนี่ครับชัดๆหน่อยนะโอเคครับมาดูกันครับว่าข้างหลังจะเป็นอะไรบ้างนะ แฟบโอ้ยอีวังโคครับผม การระดับ C ไปเลยนะ ลัคกี้นะครับ C ธรรมดานะครับผมแล้วก็ โซรัว นะครับ C เหมือนกันครับเอาไว้เล่นนะ นะครับ แค่เอาไว้เล่นก็คุ้มแล้วนะผมว่าสเปียร์นะครับอุ้ย ต่อไปครับมีอะไรเงาๆไหมโอ้โหไม่มีเลยครับรอบนี้ <laughs> โอ้เป็นเรควาซ่าครับโอ้เป็นเรควาซ่าในระดับ R นะครับ R ธรรมดานะครับผมไม่ได้มี double rare ไม่ได้มี ultra rare หรืออะไรนะครับผม super rare ไม่มีนะโอเคครับ ก็รอบนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมได้เรควาซ่ามาน่าจะพอใช้งานได้นะครับ เอาละครับ โอ้โหเยอะเหลือเกินครับ เดี๋ยวมาดูต่อครับว่าจะมีอะไรอีกนะเอาละครับเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วเหลือ1ใบสุดท้ายให้ตัดครับในซันมูนเงาอำพรางหน้าปกเก็กโคงะนั่นเองครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะ โอ้ที่ตัดมานี่ก็เป็นการ์ดที่ไว้เล่นอย่างเดียวเลยนะครับไม่น่าจะมีมูลค่าอะไรครับแต่ว่าเราก็อยากได้เปิดได้ของแพงๆนะ <laughs> เอาละครับมาดูกันครับว่ารอบนี้นะครับจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับอ้าวได้พลังงานพื้นฐานที่เป็นธาตุหญ้านะครับธาตุพืชมาอีกแล้วนะครับผม ดูด้านหลังนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแฟบโอ้โห เป็นเทรนเนอร์ครับ คุจินาชิใช่ไหมเอ่ยนะครับ ก็ไปต่อครับเป็นการ support นะครับตัวนี้แฟบยาโดคิงครับ โอ้โหอ้าวมีวิงวิงแล้วครับด้านหลังครับผมชิชิโกะอีกแล้วนะเหมือนจะเคยเจอแล้วนะชิชิโกะเนี่ยนะครับ โอ้ก็ซ้ำหลายใบอยู่นะครับเอาละครับโอ้มาเลยเหรอ มาเลยเหรอเป็นการระดับไหนครับเนี่ย โอ้โหเป็น rare ธรรมดาครับ แค่ติดฟอยล์เฉยๆนะ โอ้โหเป็น rare ธรรมดาครับรูนปั๊ปป้านั่นเองนะครับผม โอ้โหเป็นการ์ด R ครับแต่แค่มีฟอยล์เข้ามาให้เฉยๆนะตัวนี้ แล้วก็คุณมาชุนนะ โอ้ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิด เรโคซ่ากันต่อนะ นะครับเจ้าเรโคซ่านี่นะครับ ที่เป็นสายน้ำแห่งนภานะตัวนี้น่าจะพอได้ลุ้นบ้างนะครับผม ก็โอเคครับนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะครับเดี๋ยวผมรวมคลิปให้เลยนะครับผม เจ้าเรโคซ่าตัวนี้นะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปไล่ล่าหาปิกาจูนะครับราคาย่อมเยากันต่อนะครับ ก็ในแพ็คนี้นะครับที่ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ ก็200นะครับ โดยประมาณนะครับผมตัวนี้ก็ตัวมิวนี่ก็มีลดราคามาด้วยนะครับผมก็พอสมควรเลยนะครับ สวยงามครับมิวทูนะครับผม ก็น่าจะเป็นการที่ไว้เล่นได้เลยนะครับG ตัว GX นั่นเองนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารวมๆกันนะนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักไปดื่มน้ำนะครับไปทำภารกิจก่อนเดี๋ยวมาเปิดต่อนะครับผมแต่เดี๋ยวรวมให้เลย เอาละครับเพื่อนๆมาดูกันต่อครับรอบนี้ผมเหลือนะครับเรโกซ่านะครับอยู่4ซองนะครับเป็นสายน้ำแห่งนภานะครับผมตอนนี้ทำไมกล้องผมไม่ค่อยจะโฟกัสเลยครับเนี่ย นะครับสายน้ำแห่งนภานะครับผมก็มาดูกันครับว่าเราจะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่านะเหลืออีก4ซองเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะ โอ้โห มารุ้นกันครับผม เปิดจากด้านหลังก่อนเลยนะครับผม ก็ จากคลิปวิดีโอรอบที่แล้วมีปิกาจูนะครับมีตึกลาฟ้าใช่ไหมอะไรนะลาฟ้าลืมไปแล้ว <laughs> 2อันนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเป็น สายน้ำแห่งนภานะที่พี่ๆนะครับมือโปรนะเขาเปิดกันเป็นทีละกล่องนะครับแต่สำหรับผมครับนี่ ทีละซองนะครับผม โอ้เป็นทัตสึเบะครับผมใบแรกนะครับผมใบต่อไปนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ แอบโอ้โหด้านหลังครับมีแวบๆเหมือนกันครับว่าเป็นอะไรครับฟริจิโอนะครับผมเอาละครับไม่รู้เป็นอย่างไรนะเอาวางดีกว่านะครับฟริจิโอแล้วก็ ไมนันครับผม แล้วก็ ฟึบเฮ้ย อูนกามอสครับเพลิงอัคคีนะเป็นระดับ RR นะครับผมนี่ครับ เป็นระดับ double rare นะครับก็ อูกามอสนะครับมันดีไม่ดียังไงไม่รู้ครับตัวนี้ครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็น หน้ากากจากโรควิญญาณนะโอ้โหเอาละครับมี RR มา1ตัวครับก็พอได้เก็บนะผมว่านะครับผม เดี๋ยวมาดูอีก3กล่อง3ซองนะแหม3กล่องนะทำเหมือนมีตังค์เยอะนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาดูอีก3ซองครับผม เอาละครับมาดูซองที่2กันนะครับว่าผมจะได้อะไรหรือเปล่านะครับเอาละครับ ซองที่2นะโอ้โหตอนนี้ครับ อยากจะได้ ตัวระดับ UR กับเขาบ้างครับโอ้ย คิเทรุกุมะ <laughs> คิเทรุกุมะนะครับผม โอ้น่ารักจังเลยครับ เป็นการ์ด U นะครับการ์ด C การ์ด U ธรรมดานะ ทุกวันนี้เปิดดูนี่ก็การ์ด R นี่ก็ธรรมดาเหมือนกันนะครับยารัตปุครับ ยังไม่ได้ EVO เลยนะครับในโปเกมอนโกของผมนะครับตัวนี้นะ โรคอนนะโอ้ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยครับด้านหลัง มีเหมือนจะเป็นฟอยอยู่ครับแต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะครับผมฟรีจิโออีกแล้วครับโอ้ฟรีจิโอ2ใบแล้วครับผม โอ้มีฟอยครับเอ้ยมีลุ้นครับผม มีฟอยครับรอบนี้แต่ฟอยเป็นฟอยเงินธรรมดาครับไม่วิงวังอะไรครับแล้วเป็นธาตุพืชครับแล้วเป็นวาทาโกะครับผมโอ้ย วาทักโกครับแต่ว่าเป็นระดับ R ธรรมดานะครับโอ้โหสองกล่องนี่ไอ้สองซองนี่นะครับถือว่าเกลือพอสมควรเลยนะครับผม โอ้โหเดี๋ยวมาดูเนี่ยครับ มี RR มา1ครับแล้วก็มี R มา1ครับได้เป็นแค่ฟอยล์เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะผมว่าผมแนะนำนะครับเพื่อนๆที่จะเริ่มสะสมนะครับโดยเฉพาะตกใจนึกว่าตัดโดนการ์ด <laughs> โดยเฉพาะน้องๆที่เริ่มสะสมใหม่นะไปเอาปิกาจูนะเชื่อผมนะปิกาจู88 บาทนะครับครบรอบ25 ปีนะครับน่าจะคุ้มกว่านะผมว่านะถ้าเปิดอย่างนี้ต้องเปิดเป็นกล่องแบบมือโปรครับเปิดเป็นซองๆอย่างผมเนี่ยครับหนักหน่อยนะ นะครับ ก็สำหรับเจ้า4ซองนะครับของเจ้าเรควาซ่าสายน้ำแห่งนภาเนี่ยนะครับก็ซื้อมานะครับซองละ49 บาทนะครับที่ร้านหนังสือนะไปเดินร้านหนังสือนะครับ ก็ร้านหนังสือดังๆนะสาขาใหญ่นะครับย้ำอีกทีว่าสาขาใหญ่นะเขามีบางร้านที่ขายเป็นกล่องบางร้านแยกขายนะครับตรงนี้ได้มานะครับ49 2ก็4ซองก็ไม่เกิน200นะงบประมาณ200นะครับ ที่มารวมคลิปให้รับชมเนี่ยนะครับหลายวันนะครับผมก็ผมใช้เวลาประมาณ7วันนะครับซื้อออนไลน์มา200นะครับแล้วก็มีเรโคซ่าอีก200นะก็งบประมาณในคลิปนี้น่าจะประมาณ400นะครับนิดๆนะ400ไม่เกินด้วยครับน่าจะไม่เกิน400ด้วยครับ แซนแพนครับผมโอ้ดูดีเลยนะครับผม ต่อไปครับ โคโมรู ต่อไปครับ โอ้เป็นโทรพิอุสครับผม โทรพิอุสในโปเกมอนโกก็หายากนะครับต้องไปที่ตัวอื่นเลยนะครับต้องไปที่ตัวต่างประเทศนะนะครับผม แล้วก็แวบเป็นซานาครับผมที่เป็นระดับ SR เลยนะเฮ้ย โอ้เดี๋ยวมาดูต่อครับนะเดี๋ยวผมมารวมให้ต่อครับโอ้รอบนี้ครับ ตัวนี้มันดีไหมเอ่ยนะครับเจ้าซานาแล้วดูความวิ้งวังของเขาครับ มันเป็นเงาสะท้อนแบบสวยงามมากครับนี่ครับยิ่งพลิกยิ่งสวยครับ โอ้โห มีเงาเป็นสายรุ้งนะครับระดับ SR นะครับซานาครับเป็นการ์ดเทรนเนอร์นั่นเองนะ โอ้สวยงามครับนี่นะครับระดับ SR ดูกันตรงนี้เนาะใช่ไหมครับผมก็เริ่มไปศึกษาหาข้อมูลมาบ้างแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เป็นเนดอนใช่ไหมนะครับเน็ตดอนนะครับผม โอ้โหเอาละครับรอบนี้ครับได้ซานามาถือว่าคุ้มครับผม นะโอเคเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูใบสุดท้ายกันนะครับยังพอมีเวลานะเดี๋ยวผมไปรวมให้ทีเดียว เอาละครับ มาแล้วครับใบเป็นซองสุดท้ายนะเรียกใบสุดท้ายนะเป็นซองสุดท้ายมาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้อะไรดีๆเด็ด ๆ หรือเปล่านะครับอึ๊บมา สลับบ้างไม่สลับบ้างนะครับ ตามความสนุกสนานครับโยวาชิครับ การระดับยูธรรมดาครับ คาจิชูเหรอครับ แล้วก็ไมนันอีกแล้วครับโอ้ไมนันซ้ำแล้วครับรอบนี้ผม ดารุมะกะครับการ่าดารุมะกะน่าจะมีแล้วนะ ใบสุดท้ายหรือเปล่ามาดูครับว่าจะโอ้โห ไม่มีวิบวับวับวับวิบวับอะไรเลยครับเป็นการ Energy ครับ ออโรรา Energy นั่นเองครับผมโอ้ใบนี้ครับ แหมไม่ใช่ใบนี้ครับซองนี้ครับ ก็รับเกลือไปเต็มๆนะครับผมโอเคครับผมเก็บไว้เล่นได้นะเดี๋ยวผมจะลองไปฝึกเล่นดูนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับตัวที่น่าจะดีที่สุดน่าจะเป็นซานานะครับแล้วก็ อูกามอสใช่ไหมครับ ซานาระดับ SR ครับแล้วก็อูกามอสนะ ระดับ RR ธรรมดานะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ นะครับเป็นระดับ RR เหมือนกันนะครับเจ้า ซูเดซิเนะซูเดซูเดนะครับ <laughs> แล้วก็มี ลูปัปป้านะอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้สวยๆมานะครับแต่คงไม่มีอะไรนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันยาวๆนะครับหลายวันนะครับย้ำว่ารวมกันมาหลายวันสวัสดีครับ